ลองไปเล่นดูนะครับ แต่มาแบบนี้ต้องพาดวงมาเยอะหน่อยนะครับ ขอแมวนะ ขอแมวหรือวายก็ได้นะครับ แถวสองนะ หล่นมาหน่อย นี่เป็นไง โอ้โห รู้เรื่องครับ ครับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับ มากับเกมนะครับ Lucky Neko นะครับ เจ้าเหมียวของเรานะครับ เดี๋ยวจะนำโชคหรือเปล่านะครับ วันนี้มีอยู่สิบบาทนะครับ ให้กำลังใจเฮียด้วยนะครับ ไปครับไป เอาเปิดตัวมาก็ดีครับ ได้เล่นต่อด้วยนะครับ ได้ อุ้ยนี่ก็ได้ม่อนต่อนะ เสียดาย นี่นี่มามาครับสิบสี่ครับ ค่อยๆปั้นไปนะครับ อย่าเพิ่งเปรี้ยวนะครับ ได้วายด้วยครับ วายดอกนี้มาดีครับ อืม คิวต่อไป นี่ นี่ มีทุนนะครับ แต่ร้อยเองแล้วนะครับ ฟาร์มมาจะร้อยเองแล้วนะครับ นี่มาอีกสิบบาทครับ ห้าบาทสิบบาทเก็บกินหมดนะครับ ไม้ห้าบาทอ่ะ ไหนๆมันก็มานะครับ ขอเล่นไม้ห้าบาทแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกมันมานะครับ นี่ scatter เข้ามานะครับ เอาอันแรกไม่มานะครับ คูณสี่ไป เอา เฮ้ย เออ นึกว่าไม่ได้แล้ว แม่ว่ะ มาหน่อยเฮ้ย เพื่อน มาแบบว่าให้เกียรติตัวคูณหน่อย คูณสิบแปดไปแล้วนะครับ คูณยี่สิบไปแล้วนะครับ นี่ ต้องแบบนี้สิ เจมาแถวกลาง โอเคได้สิบก็ยังดีว่ะ โอเค เพิ่มมาอีกสองร้อยสามสิบห้าครับ อีกสองไม้เอา อืม คูณยี่สิบสองไปครับ สวย ไม้สามสิบไป นี่ แมวคูณสิบครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบครับ มาละร้อยต่อ สวยครับ ได้แมวได้ซูชิครับ สามร้อยหกสิบว่าไป คูณต่อไปครับ ปั้นมาจากสิบบาทนะครับ จังหวะมันมานะครับ ก็ค่อยทบไปนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ แต่มาแบบนี้ต้องพาดวงมาเยอะหน่อยนะครับ ขอแมวนะ ขอแมวหรือวายก็ได้นะครับ แถวสองนะ หล่นมาหน่อย นี่เป็นไง โอ้โห รู้เรื่องครับ แมวยาวคูณสิบสองนะครับ ได้มานะครับทั้งหมดนะครับ ชนะมาหมด สี่หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ โอ้โห เบ็ดสิบบาทนะครับ แตกมา สี่หมื่น นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกันด้านล่างด้วยนะครับ ใครที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้ครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้า ไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไลฟ์สดหรือช่องคอนเทนต์นะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด See First ไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียก็ต้อง ขอถอนเงินไปใช้ก่อนนะครับ ไปทำบุญให้แมวดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ